ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นธรรมะยามค่ำคืนที่สวนธรรมอารีนะ ก็ตรงกับวัน พฤหัสบดี ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ก็เริ่มต้นเดือนใหม่ ด้วยใจที่ สดใสเบิกบานในธรรม แบบเดียวก็ ผ่านไปเข้าสู่เดือนใหม่ เดือนกุมภาพันธ์ ก็เริ่มต้นใหม่นะโยมแป๊บเดียวเองผ่านไป1 เดือนแล้ว ชีวิตก็ค่อยๆผ่านไปทีละวันละวัน วันเวลาก็ล่วงเลยไป มันสำรวจ สิ่งใด ที่ยังไม่ได้เจริญนะกุศลธรรมอะไรที่ยังไม่ได้เจริญ บาปอกุศลใดที่ยังไม่ได้ละ ก็ ใช้โอกาส เริ่มนับหนึ่งใหม่ได้เสมอ ที่ผ่านมาแล้วก็ให้แล้วไปชีวิตก็เริ่มต้นใหม่ได้ทุกขณะ ตราบเท่าที่ยังมีลมหายใจ อดีตหนักแค่ไหนก็ให้ผ่านไป อนาคตยังมาไม่ถึงก็อย่าได้นำมาใส่ใจให้เป็นภาระ หนักอกหนักใจ รู้เนื้อรู้ตัวสบายๆด้วยใจที่ปล่อยวาง มัน รู้เนื้อรู้ตัวอยู่ ให้ใจได้คุ้นชินกับกองกุศล คือการเจริญสติปัฏฐาน 4 รู้สึกถึงลมหายใจบ้างนะรู้สึกตัวขึ้นมาบ้างเจริญในหมวดสัมปชัญญะบ้าง ทำความรู้สึกตัวอยู่ เวลารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็จะคุ้นกับ สภาพอุเบกขา สร้างความคุ้นชินใหม่ ค่อยๆสร้างไปทีละเล็กทีละน้อย ให้จิตเขาได้ ซึมซับ ความสงบร่มเย็น เพราะส่วนใหญ่ที่ใช้ชีวิตกันก็มีเรื่องราวกระทบ มากมายนะ จิตใจสั่นอยู่ตลอด จิตใจสั่นไหวไม่มีความสุขหรอก ให้ใจได้อยู่นิ่งๆนะ ไม่วิ่งไปตามอารมณ์ สร้างความคุ้นชินใหม่ พอใจเริ่มสงบเขาก็จะค่อยๆวางของร้อนได้เอง ของร้อนร้อนอกร้อนใจหนักอกหนักใจก็ไม่ค่อยไป อยากจะไปยุ่งเท่าไหร่ เป็นของเสียดแทงจิตใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกามคุณทั้งหลาย บาปอกุศลธรรมทั้งหลายเป็นของเสียดแทงจิตใจ สร้างความคุ้นชินใหม่ ถ้าชินกับสภาพอุเบกขาไปเรื่อยๆมากๆเข้า เขาก็จะวางของร้อนได้เอง จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของชีวิต การที่ได้มีโอกาสได้ ให้เวลาพักกายพักใจในแต่ละวันสำคัญมากเลย เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตในแต่ละวัน ถ้าวันหนึ่งไม่มีโอกาสได้ ทำในรูปแบบเสียดายมากเลยนะ ชีวิตฆราวาสมีเรื่องงานเข้ามาเยอะแยะมากมาย ถ้าวันหนึ่งไม่มีโอกาสได้เปลี่ยนวิถีจิตเนี่ย พลาดโอกาสเลยนะเพราะว่ามันจะสร้างความคุ้นชินกับความวุ่นวายในวันถัดไป ทีนี้เวลา จะดึงกลับเข้าสู่เส้นทางแห่งความสงบจะกลับมายาก นะเราก็ ถือโอกาสให้เวลา ให้ความสำคัญกับ การเดินในเส้นทาง นะมัน สละเวลาให้เวลากับตัวเองนั่นแหละ ให้ใจได้พักผ่อนบ้างนะหนักกันมาทั้งวัน ให้ใจได้พักผ่อนนะพักกายพักใจ การที่ก้าวเดินในเส้นทางธรรมเนี่ยแต่ละคนก็เรียกว่ามีอินทรีย์บารมีที่แตกต่างกันออกไปนะ บางคนก็ยังไม่ได้ก้าวเดินชอบฟังเรื่อง กามคุณทั้งหลายนะถ้าใครมาชวนคุยเรื่องโรคเรื่อง ข่าวสาร ในประเทศต่างประเทศการบ้านการเมืองทั้งหลายนะข่าว ดาราทั้งหลายนะชอบฟังเรื่องกามคุณเรียกว่ามีอัธยาศัยเป็นในทางเหยื่อของโลก นะ ยังไม่ได้สนใจฟังเทศฟังธรรมเป็นไปเพื่อความสงบร่มเย็น บางคนก็ ยังสนใจในส่วนของการให้ทานอยู่ ยังไม่ได้สนใจรักษาศีล ให้ทานอย่างเดียวแต่ศีลไม่รักษาก็มีนะ ยังตบยุงยัง ฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยอยู่ยังดื่มสุราอยู่ก็มี บางคน ก็เริ่ม สนใจนะเริ่มสนใจให้ทาน เริ่มสนใจการรักษาศีล แต่ก็ยังไม่ได้สนใจภาวนานะ การน้อยคนเข้าไปอีกที่จะสนใจการภาวนานะ เพราะการภาวนาเป็นเรื่องที่ต้องฝืนใจตัวเองนะ ฝืนใจไม่ไปทำบาปอกุศล ทำใหม่ๆก็ยากเหมือนกันนะถ้าเราลองย้อนไปดู ถ้าเราอยู่จุดนี้แล้วเราลองมองย้อนไปตอนที่ฝึกใหม่ๆ เชื่อว่าแต่ละคนก็ต้องล้มลุกคลุกคลานเหมือนกัน กว่าจะตั้งสติได้แต่ละครั้งก็ยากเหมือนกัน กว่าจะ พากออกจากเรื่องโลกที่จะคอยดึงเนี่ย ก็ยากเหมือนกัน จะรู้เลยว่าก็ไม่ใช่ยาก ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่อยู่ๆคนจะมาสนใจการภาวนา แสดงว่าก็ต้องมี เรียกว่าอัธยาศัย เรียกว่าเป็นผู้มีอัธยาศัย สนใจใฝ่ธรรม มีเรียกว่าอาจจะมีของเก่าก็ได้นะ ที่ทำให้สนใจการภาวนา แม้กระทั่งในระดับภาวนาเนี่ย ก็น้อยคนนะที่จะปรารถนาความพ้นทุกข์ เพราะคนส่วนใหญ่ก็มักจะต้องการความสุข นะ ลองดูก็ได้ว่าเราต้องการความพ้นทุกข์หรือเราต้องการความสุข นะถ้าภาวนาต้องการความสุขก็จะไปอีกทางหนึ่งนะ mindset จะไปคนละทางเลย แต่ถ้าเราตั้ง GPS ว่าเป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์เนี่ย ก็จะเดินอีกทางหนึ่งเหมือนกัน ก็น้อยคนนะที่จะภาวนาเพื่อการพ้นทุกข์ ก็เป็นไปได้ยากนะ คนส่วนใหญ่ก็ชอบเรื่องราวเรื่องความบันเทิงทั้งหลาย ชอบฟังเรื่อง ไม่สงบเรื่องวุ่นวาย ชอบฟังเรื่องที่สร้างความมีความเป็นทั้งหลาย ธรรมที่เป็นไปเพื่อความสงบระงับ เป็นไปเพื่อ ความ สละละวางจากสิ่งต่างๆ ก็น้อยคนที่จะสนใจเหมือนกัน เพราะแต่ละคนจะมีอัธยาศัยมีอินทรีย์บารมีที่แตกต่างกัน กว่าคนเราจะก้าวสู่เส้นทางธรรมได้ กว่าจะเดินเข้ามาจน ภาวนาเพื่อการพ้นทุกข์จริงๆ ก็ต้องผ่านด่านหลายอย่าง อยู่ๆคงไม่กระโดดจ้ำมาเลยนะ บางทีเราอาจจะสนใจเรื่อง เวทมนต์ เรื่องอะไรต่างๆ เรื่องพระเครื่อง เรื่องอะไรพวกนี้ก่อนนะ ถ้าเป็น สมัยที่เรายังสนใจ ยังไม่ได้สนใจการภาวนาแท้ๆ เพื่อการพ้นทุกข์ เราก็สนใจเรื่องราวอภินิหาร สร้างประดับกำลังใจ สนใจพระคงพระเครื่อง นะ บางคนก็สนใจการสะเดาะเคราะห์ต่างๆ ก็เป็น จุด เส้นทางในการเดินทาง ก็ต้องผ่านเรื่องราวพวกนี้มาก่อนแหละนะ บางคนถ้า มีอัธยาศัยอาจจะไม่ได้ผ่านเรื่องราวพวกนี้มาเลยก็กระโดดจ้ำเข้ามาภาวนาเลยก็มี เป็นผู้ที่มีอัธยาศัย ผมก็ได้ตัดถึงบุคคลอยู่4ประเภทนะมีอัธยาศัยอยู่4ประเภท เปรียบเหมือนม้าอาชาไนย 4ประเภทนะ ประเภทแรกก็คือ เป็นม้าที่ไม่ต้องรอให้นาย สารถีเนี่ยก็คือคนฝึกม้าเนี่ย เอา ปลักมาแทง เรียกว่า ปะตักปะตักนะ ตอไม่หันอากาศกอกเป็นตอประตักประตักก็เป็นเหล็กที่แหลมๆเขาไว้แทงม้าเพื่อให้ เป็นไปในอำนาจแห่งการควบคุม ทิ่มม้า หัวก็จะแหลมๆประตัก ม้าประเภทแรกเนี่ยแค่เห็นเงา ของประตัก ก็สะดุ้งแล้วตื่นแล้วทีนี้ ก็เหมือนบุคคล นะที่ได้รู้ได้ข่าวว่าคนอื่น มีความทุกข์คนอื่นมีความตาย ก็เร่งทำความดีเลยนะเรียกว่า เห็นโทษเห็นภัยแล้ว ชีวิตก็เป็นของไม่แน่นอนเร่งทำความดีเลย อย่างบางทีกำลังคุยกับเพื่อนอยู่คุยอยู่แป๊บหนึ่งเพื่อนบอก เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนละ เดี๋ยวขอไปธุระก่อน พอเดี๋ยวจะไปงานศพ อ้าวศพใครเหรอเราก็ถามไอ้ศพใคร อ๋อ ศพญาติ ก็เริ่มสนใจแล้วเอ๊ะ มีคนตายด้วยเหรอ อ้าวเกิดมา เราก็ต้องตายด้วยเหรอเนี่ย ตื่นเลยทีเนี้ย วิ่งแสวงหาบุญกุศลเลย อยู่ไม่ได้แล้ว บางทีอินทรีย์บารมีแก่ๆเนี่ยออกบวชเลยก็มีนะ ทนไม่ได้นะอยู่กับสิ่ง ที่เกิดดับอยู่กับสิ่งมายาเนี่ยผู้ที่อินทรีย์บารมีแก่ๆเห็นอะไรแบบนี้แล้ว ไม่มีใครอยู่หรอกมีแต่ภาพออกทั้งนั้น ของมายา นะบุคคลประเภทที่สองเนี่ยก็ต้องรอให้นายเศรษฐี เป็นม้าประเภทที่สองนะ นำประตักมาแทงทะลุรูขุมขนก่อน นะบุคคลประเภทนี้ก็คือบุคคลที่ได้ ทราบนะเกี่ยวกับว่ามีบุคคลมีความทุกข์หรือมีความตาย ต่อหน้าต่อตาเขาถึงจะวิ่งนะ บางทีได้ฟังเพื่อนว่ามีคนนี้ เสียชีวิต อ๋อเหรอก็ฟังเฉยๆนะ มีเพื่อนของเพื่อนเสียชีวิตมี เรื่อง พ่อของเพื่อนเสียชีวิตญาติของเพื่อนเสียชีวิต เฉยๆอยู่นะ แต่พอเห็นกับตานี่ วิ่งเหมือนกันบางทีอาจจะขับรถอยู่ ข้างทางมีอุบัติเหตุ เฮ้ยเขาเป็นอะไรกันมีรถชนกันหรือเปล่า พอลงไปดูเอ้ามีผู้เสียชีวิตจริงๆนี่นา ทีนี้แหละ กลับเข้ามาข้างในเลย เนี่ยมีอินทรีย์บารมีแก่กล้าเหมือนกันเห็นปุ๊บ กลับเข้ามาที่ตัวเอง เราก็ไม่รอดเหมือนกันวิ่งหา หนทางแห่งความดับทุกข์เลยสร้างคุณงามความดี อยู่ไม่ได้แล้ว บางทีเปิด Facebook เอ้า คนนี้ที่เรารู้จักนี่ ทำไมอยู่เขาเสียชีวิตแล้วล่ะ ในเมื่อ เอาแล้วธุรกิจเขาล่ะ บ้านใหญ่ๆของเขาล่ะ สิ่งที่เขาสร้างมาทั้งชีวิตล่ะ จบเลยนะ เมื่อ สิ่งที่สร้างมาทั้งหมดเมื่อจากโลกนี้ไปทุกอย่างมันกลายเป็นศูนย์ เอ้า ซะงั้นแล้วเราก็ต้อง จากไปเหมือนกันนี่ อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะทีเนี้ย แสวงหาความพ้นทุกข์เลยก็มีแสวงหา การทำคุณงามความดีเลยก็มี ผู้ที่เห็นความจริงเนี่ย ไม่มีใครอยากอยู่หรอกเนาะ เต็มไปด้วยของ เสื่อมของเกิดดับความ แก่ความเจ็บความตายนะเป็นทุกข์นะ แต่ถ้าเราเห็นเป็นเรื่องธรรมดานี้ก็ ต้องบ่มต่อต้องบ่มอินทรีย์บารมีต่อ บุคคลประเภทที่3นะ เป็นเหมือนเปรียบเสมือนม้าเนี่ยที่ต้องเอาประตักมาแทง ให้ทะลุเข้าไปถึงเนื้อถึงจะสลด บุคคลประเภทนี้เนี่ย ต้องเห็นญาติคนใกล้ชิด มีความทุกข์แล้วก็เสียชีวิตก่อนถึงจะสะดุ้งแล้วก็เริ่มตื่นถึงจะแสวงหา สิ่งที่เป็นบุญกุศล ประเภทนี้ก็เห็นคนอื่นตายก็มองเฉยๆ แม้กระทั่งคนตายต่อหน้าก็เฉยๆเปิดข่าวดูเดี๋ยวคนนี้ก็ตายเดี๋ยวก็คนมีชื่อเสียง โหมีทรัพย์สินเงินทองมากมายมีชื่อเสียง ขนาดไหนก็ต้องตาย ก็เฉยๆนะ แต่พอคนที่รักเสียชีวิตขึ้นมาเนี่ยสะดุ้งเหมือนกันนะ รักที่สุดเสียชีวิตไปสะดุ้งเหมือนกันนะ อยู่ไม่ได้เหมือนกัน คนที่รักเสียชีวิตญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนที่รู้จักเสียชีวิต เริ่มตื่นขึ้นมาเหมือนกันแล้วก็วิ่งออกแสวงหาความพ้นทุกข์แสวงหาสิ่งใดเป็นกุศล นะบุคคลประเภทที่4เนี่ย เป็นประเภทที่ต้องนำ ประตักเนี่ยแทงเข้าไปถึงกระดูก เรียกว่าหนังหนาหน่อย กว่าจะแทงเข้าไปต้องผ่านเข้าไปถึงกระดูก นะแค่เห็นเงาก็ยังไม่วิ่ง นะแค่แทงทะลุรูขุมขนก็ยังไม่วิ่งนะ แทงเข้าไปถึงเนื้อก็ยัง ไม่วิ่งยังไม่สลดต้องทิ่มไปถึงกระดูกถึงจะวิ่งออก บุคคลประเภทนี้ก็คือเมื่อเจอทุกข์ ประสบความทุกข์หรือความตายใกล้ตัวเนี่ยถึงจะเริ่มตื่น บางที เนื่องจากสภาพความเห็นผิดที่อยู่ใน จิตใจเนี่ยความเห็นผิดจะบังความจริงไปหมดเลยจะเห็นอะไรเป็นเรื่องธรรมดาไปหมด จะเห็นจากสิ่งที่ ควรที่จะ เรียกว่าเห็น สิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นของเที่ยงนะจะเห็นอะไรเที่ยงไปหมดจะเห็นอะไรเป็นธรรมดาไปหมด ความเกิดความแก่ความเจ็บและความตายเป็นทุกข์จะกลายเห็นเป็นเรื่องธรรมดานะ บางทีเห็นคนตายไปก็เฉยๆเห็นคนรู้จักตายต่อหน้าก็เฉยๆเห็นคนที่รักตายต่อหน้าก็เฉยๆแต่ถ้ายังมีอินทรีย์บารมี อยู่มันเนี่ย พอเจอกับตัวเองก็สะดุ้งเหมือนกัน อยู่ๆไปมีชีวิตแฮปปี้ดีมีความสุข อยู่ๆไปเจออ้าว ทำไมอยู่ๆมีความเจ็บป่วยเป็นโรคร้ายขึ้นมานี่ก็สะดุ้งเหมือนกัน ตั้งใจทำความเพียร ตั้งใจปรารถนาการพ้นทุกข์เลยก็มี บางที ประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักหรือว่าการสูญเสียอันเป็นที่รักเนี่ย เจอกับตัวเองทุกข์กับตัวเองเจ็บกับตัวเองเนี่ยเจอจริงๆก็ วิ่งออกหาหนทางแห่งความพ้นทุกข์ ได้เหมือนกันก็มีนะ บุคคลก็มี4ประเภทนะเราก็เป็นประเภทไหนก็ดูเป็นมาประเภทที่1ที่2ที่3ที่4ซึ่งบางทีในแต่ละวัยแต่ละช่วงเวลาก็จะไม่เหมือนกันนะ อาจจะเคยเป็นมาทั้ง4ประเภทเลยก็ได้เราก็ลองดู ทบทวน นะแต่เมื่อเข้ามาในเส้นทางที่จะ เรียกว่าเป็นเส้นทางแห่งการพ้นทุกข์เนี่ยปรารถนาเส้นทางแห่งการพ้นทุกข์ นะก็หมั่นที่จะสร้างบุญกุศล นะก้าวเดินในเส้นทางของศีลสมาธิปัญญาไว้ มันสร้างอริยทรัพย์ไว้ในจิตใจนะ เพราะสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่จะติดตามไปทุกภพทุกชาตินะ ไม่ว่าจะเป็นศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะ นะพหุสัจจะจาคะและก็ปัญญานะมันสร้างไว้ อบรม อริยทรัพย์ไว้ในจิตใจ นะทรัพย์ภายนอกก็เป็นของ ชั่วคราวนะ เงินทองก็ทั้งหลายก็เป็นของชั่วคราว ถ้า เราใช้อย่างไม่มีปัญญาสิ่งนี้จะเข้ามาทำร้าย จิตใจมากกว่านะ จริงๆเงินทองทั้งหลายทรัพย์สินเงินทองเป็นของกลางนะ ไม่ได้เป็นของเลวร้ายอะไรเป็นของกลาง แต่ใจคนเนี่ยแหละที่ น่ากลัวนะ ถ้าใจเราไม่มีปัญญาเนี่ยสิ่งนี้ก็จะนำมาก่อความเสียหายให้แก่ตนเองได้ บางทีถ้ามีทรัพย์แล้วไม่รู้จักใช้ก็ นำไปสร้างความเสียหายให้กับตนเอง นำไปเล่นการพนันบ้าง นำไป ผิดศีลผิดธรรมบ้างนะก่อความเสียหายนำไปซื้อสุรามาดื่ม นำไปเที่ยวใน ที่ที่ไม่ควรเที่ยวนะสร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองและผู้อื่น ทรัพย์นี้ก็ ย้อนกลับเข้ามาทำร้าย ตนได้เหมือนกัน อย่างในสมัยพุทธกาลก็มีเรื่องราวของ เศรษฐีคนหนึ่ง เศรษฐีคนนี้ก็เป็นเศรษฐีใหญ่นะในกรุงสาวัตถีนะร่ำรวยมาก มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่เขาไม่มีความสุขกับ เงินที่เขามีโยมเคยเห็นไหม คนที่รวยมากๆแต่ชีวิตไม่มีความสุขกับเงินที่เขามี มีคนรู้จักเนี่ยนำอาหารดีๆมาให้นะเศรษฐีก็อาจจะมีเพื่อนมีอะไรรู้จักอาจจะมีญาตินำอาหารดีๆมาให้ เศรษฐีก็ไล่ตีเขาไล่ทุบตีเขา ไล่เพื่อนกลับไปไล่คนที่นำอาหารดีๆมาให้กลับไป เศรษฐีก็มองว่าทำไมมนุษย์เนี่ยต้องกินอะไรดีๆแบบนี้เนี่ย เขาไม่เข้าใจเขาก็ กินกลับไปกินข้าวกับ ผักดองของเขานะ เรียกว่ากินของที่ไม่ได้ประณีตนะ พอมีคน นำ เสื้อผ้ายานพาหนะดีๆมาให้เขาเนี่ย ก็จะเป็นคนรู้จักนำให้เขาก็ไล่ตีไล่ทุบคนที่เอามาให้ เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนเราต้องใช้ของดีๆด้วย แต่เขามีธุรกิจมีเงินมากเลยนะแต่เขาไม่มีความสุขกับการใช้เงิน เขาก็มีความสุขกับการที่จะ ใช้ของ ร่ม เก่าๆเสื้อเก่าๆรองเท้าเก่าๆเกวียนหักๆ พอใครเอาอะไรมาให้เขาก็ไล่กลับไปหมด ชีวิต ไม่มีความสุขกับเงิน ไม่ได้ใช้เงินเลย สร้างไว้อย่างเดียว บังเอิญว่าเขาไม่มีลูกที่จะต่อ สืบทายาทนะ เมื่อเขาเสียชีวิตลงเศรษฐีเสียชีวิตลง ทรัพย์ทั้งหมดต้องตกเป็นของหลวงพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ให้คนไป นำทรัพย์เข้าคลัง ใช้เวลาถึง7วัน แปลว่าทรัพย์น่าจะเยอะมากเลยต้องใช้เวลาถึง7วันในการที่จะขนกลับเข้ามา ในวัง พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ได้มีโอกาสนำเรื่องนี้ไปกราบเรียนพระศาสดานะ พระศาสดาก็ได้ตรัสถึงบุพกรรมของเศรษฐีเนี่ย ที่มีเงินมากมายแต่กลับไม่มีความสุข ไม่ได้ใช้เงินเป็นคนตระหนี่ มีอยู่ชาติหนึ่งเนี่ยเศรษฐีเกิดเป็น ชายคนหนึ่งเนี่ยแล้วก็มี ภรรยาหนึ่ง คนอยู่ด้วยกันสองสามีภรรยา มีวันหนึ่ง ทราบข่าวว่าจะมี พระปัจเจกพุทธเจ้าเดินทางมา ที่บ้านของเขา ก็คงจะทราบข่าวว่ามีพระสงฆ์มาบิณฑบาตแหละโยมนะ ก็เลยบอกให้ภรรยาเนี่ยก็เดี๋ยวเตรียมของใส่บาตรให้พระสงฆ์หน่อยแล้วกัน ภรรยาก็ดีใจนะว่านานๆจะมีพระคุณเจ้ามาโปรด ก็เตรียมอาหารอย่างดีเตรียม อาหารอันประณีตถวาย พระสงฆ์ในตอนเช้า แต่ตอนเช้า ผู้ชายคนนี้ที่เป็นเศรษฐีเนี่ย ก็เดินทางไปธุระข้างนอก นะ แต่พอกลับมาพอดีก็อยู่ในช่วงที่กำลังใส่บาตรพอดี ภรรยาเนี่ยใส่เต็มบาตรเลย เต็มบาตรเลย เศรษฐีก็เรียกว่า กิ้วขึ้นมาเลยนะ ฮีทขึ้นมาเลย มีความตระหนี่ขึ้นมาเลย ตอนนั้นก็เป็น ผู้ชายคนนี้ที่เคยเกิดเป็นเศรษฐี ผู้ชายคนนี้ที่จะไปเกิดเป็นเศรษฐีในชาติ ที่ เป็นเศรษฐีที่ตระหนี่เนี่ยก็เลย รู้สึก มีความตระหนี่ขึ้นมาเนี่ยหวงขึ้นมาเนี่ยว่าทำไมต้องใส่บาตรให้กับคนที่ไม่ได้ ทำประโยชน์อะไรให้กับผู้คนเลย เอาไปใส่ให้พวกกรรมกรยังจะดีกว่าเนี่ยเขาต้องใช้แรงงาน เนี่ยพระภิกษุไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยจะไปใส่ทำไมเนี่ย มีจิตเป็นอกุศลทีนี้แหละ ประทับเข้าไปในจิตเลยทีนี้ เตรียมรอรับวิบากเลย อกุศลเกิดขึ้น ก่อกระทำกรรม สุขประทับเข้าไปละทีนี้ก็ รอรับวิบากเลยเห็นเหตุเห็นปัจจัย แล้วก็ในชาตินั้นเองเนี่ย ผู้ชายคนนี้เขาก็ได้ ทำกรรมหนักลงไปอีกเนี่ยเขาก็ได้ไป ฆ่าหลานชายนะหลานชายเพื่อ แย่งชิงทรัพย์เนี่ยฆ่าหลานชายไปเนี่ยด้วยกรรมหนักสอง กรรมที่ทำไปเนี่ยชาตินั้นก็ ทำให้ตกนรกอยู่ยาวนานเลย จนมีเหตุปัจจัยก็ได้มาเกิดเป็นเศรษฐีที่มีความตระหนี่นั่นแหละ ไม่มีความสุขกับเงิน มีเงินมากมายแต่กลับไม่มีความสุขแทบไม่ได้ใช้เลยนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ได้ ตรัส ถึง เศรษฐีนี่ก็ มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดวัดวาราม ก็ไม่มีโอกาสเข้ามาสนใจไม่ได้มีโอกาสมาฟังธรรม เศรษฐีเมื่อจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยก็ ไปเกิดในนรกอีกนะ เพราะใจที่ มีความตระหนี่เนี่ยเป็นโทสะนะก็เป็นจิตที่เป็นอกุศล เสร็จกรรมทั้งหลายกรรมที่ทำไว้เนี่ยก็ ดึงต่ำเลยทีนี้ก็ไปเกิดอยู่ในนรกนะชดใช้กรรมต่อด้วยจิตที่เป็นอกุศล นะพระศาสดาท่านก็ได้ตรัส ถึง โภคะทั้งหลายเนี่ย ย่อมฆ่าคนชั่วนะแต่ไม่ฆ่าคนแสวงหาฝั่ง คนมีปัญญา ชั่วย่อมฆ่าตนเองเหมือนฆ่าผู้อื่น เพราะความทะยานอยากใน โภคะ นั้น โภคะทั้งหลายถ้าไม่มีปัญญาก็จะเป็นสิ่งที่ย้อน เข้ามาทำร้ายจิตใจนะ แต่สิ่งนี้เนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรกับผู้ที่ แสวงหาหนทางแห่งการพ้นทุกข์ได้เลย ผู้ที่แสวงหาฝั่งก็คือผู้ที่แสวงหาหนทางแห่งการพ้นทุกข์ ทรัพย์นี้ เขาทั้งหลาย จะนำมาแปลงเป็นอริยทรัพย์ให้กับตนแล้ว สิ่งนี้ก็จะไม่มีค่าในใจเขาเลยก็จะพากออกมีแต่สิ่งที่พากออกสละออก สละละวางทางเดียวสู่ความเป็นอิสระก็คือเส้นทาง แห่งความสละละวางเส้นทางแห่งศีลสมาธิปัญญา เป็นไปเพื่อความดับทุกข์ในใจได้อย่างแท้จริง